บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถียังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ <coughs> อามันเทสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุภะวะโตปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิ <coughs> อาเสวิตาตายะ <coughs> อภิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ เอกาทะสานิสังสาปฏิกังขา กะตะเม เอกาทะสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาส อคิวาวิสังวา สัทถังวา กะตะติ ตุวะตัง จิตตังสมาธิยติ มุขวัณโณวิปปสี ทะ ติ อะสัมมุลโหกาลังกะโรติอุตตริง อัปปะติวิชชันโต พรัมมะโล ปะโคโหติ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเม เอกาทะ สาหิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโต เจโตวิมุตติ ทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะมีหิ ปัญจหากาเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุคคะลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุติ อิเมหิ ปัญจหาการีหิ อนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิ สัตตหาการีหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุติ อิเมหิ สัตตหาการีหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ ทัสสหาการีหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรถิมายะทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิอนุทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายาทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวปริยปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปุรติมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุต รายาอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาหิทิมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายาทิสายะอิทิโยเวลาอภยปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชายอริยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายานุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายานุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุติอิมิหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานัง ปิละนางวัชเชตวา อปิละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสัน ตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะอปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิหิสังวัชเชตวาอวิหิสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหตุมาทุกขิตัตตาติอิมิหิ อัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริย ยุทธาเน หิมุจจาติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิฏฐิตาบทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตา จะ นิททุกขา ภยปัตตา จะ นิพภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตวา เอตาวตาจะอัมเหหิสัม ภะตังปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวานุ โมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ทะนันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนา ภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอ ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ